ภาคไทยโดยเซฟยอดนักปรุงมังงะ คำเตือน ช่องนี้อ่านและสปอยมังงะ หากท่านผู้ใดไม่ชอบ สามารถนำลิงก์ใต้คลิปไปอ่านได้เลยนะครับ เฮ้ทุกคน ตอนนี้ผมมี Discord แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ ชื่อว่าไปต่างโลกกันนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ และผมต้องขอชี้แจงสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าหากคุณฟังคลิปภาษาเสียงนี้มันอาจจะฟังแปลกๆนะครับ เพราะลิ้นของผมพันนะครับ ซึ่งตรงนั้นผมก็แก้ไปหลายรอบแล้วนะครับ ซึ่งผมก็แก้ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะลิ้นผม อือเนี่ยพันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ขอโทษจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ เทพยุทธเหนือโลก เอกเอกเอก ฮ่าอืม กระตากกระตากกระตาก ดีละมาเริ่มกันเลย ข้าชื่อว่าหยางไค เป็นศิษย์ฝึกหัดแห่งหอประยุทธ์เหลิงฉิว ข้าเริ่มฝึกอยู่ที่นี่เมื่อสามปีก่อน แต่ข้าเพิ่งอยู่ในระดับกายาเริงอารมณ์ขั้นที่สามเท่านั้น สามปีในการเข้าถึงระดับกายาเริงอารมณ์ขั้นที่สาม นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว
เฮ้ยน่าสมเพชยิ่งนัก
มันน่าสมเพชยิ่งนัก ศิษย์คนอื่นๆที่เข้ามาในเวลาเดียวกับข้า ต่างก้าวข้ามระดับที่ข้าอยู่ไปหมดแล้ว และได้ไปอยู่ในสำนักที่มีชื่อเสียงดังๆทั้งนั้น นี่ข้าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากรับทำความสะอาดพวกนี้เพื่ออยู่ฝึกที่นี่ต่อไป หอประยุทธ์เหลิงฉิว นี่พิเศษกว่าที่อื่นก็เพราะว่าลูกศิษย์ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ที่นี่คนเก่งๆเท่านั้นที่สามารถอยู่ต่อไปได้ ผู้อ่อนแอจะถูกกำจัดกฎหมายที่เข้มงวดนำมาใช้ได้อย่างไร้ที่ติมานานหลายปีแล้ว หากในสำนักงานอื่นๆ ยังคงมองเห็นมิตรภาพของพี่น้องมิตรสหายอยู่บ้าง แต่ที่นี่ไม่มีคำว่ามิตรภาพ หากเจ้าต้องการไต่เต้าขึ้นเป็นระดับสูง เจ้าควรก้าวขึ้นไปไหล่ของพี่น้องสานุศิษย์ของเจ้า เพื่อฝึกฝนและเหยียบย่ำกองเลือดของพวกเขา หอประลองยุทธเหลิงฉิว มีกฎอยู่ว่าลูกศิษย์ที่มีอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พวกเขาจะต้องฝึกสามปีเพื่อการทดสอบ ภายในระยะเวลาสามปี พวกเจ้าจะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ในสำนักเหลิงฉิว เพื่อให้ศิษย์มุ่งเน้นกับการฝึกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าหากสามารถฝึกยุทธจนก้าวผ่านระดับกายาเริงอารมณ์ขั้นที่สาม และสามารถก้าวไปสู่สำนักหรือนิกายยิ่งใหญ่ และเข้าไปเป็นศิษย์ของนิกายหรือศาลนั้นๆได้ เพื่อให้ยอดเหล่าฝีมือนั้นสอนวิชายุทธที่แข็งแกร่งให้แก่พวกเขา แต่สำหรับผู้ที่ไม่ผ่าน เขานั้นจะถูกขับออกจากสำนัก หรือไม่ก็ถูกลดระดับเป็นศิษย์ฝึกหัด หอประลองยุทธเหลิงฉิว มีศิษย์ทั้งหมด สามพัน คน แต่ศิษย์ฝึกหัดกลับมีไม่ถึงสิบคน ความปลอดภัยไม่มี แม้แต่พลาดมื้ออาหาร ความเหน็บหนาวก็ไม่มีใครมาสนใจ พวกเขาพยายามขับไล่ข้ามาหลายครั้ง ข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก มนุษย์เรามีชีวิตเพียงไม่กี่สิบปีเท่านั้น ดังนั้นเราควรเลิกทำสิ่งไร้สาระ และมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จเพียงเท่านั้น เฮ้ย นั่นมันหยางเคยนี่หว่า นั่นมันศิษย์ฝึกหัดอย่างเคยนี่หว่า
วันนี้เขาก็อยู่แค่ขั้นที่สาม
ห้าวันมาแล้วตั้งแต่เขาได้ประลองครั้งสุดท้าย
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เขาจะได้ท้าทายอีกครั้ง
เขาจะแพ้อีกครั้งแน่นอน มันไม่แฟร์สำหรับเขาเลย
ทำตัวตามสบายเลยไม่มีใครคิดจะหยุดเจ้าหรอก
พระเอกก็ได้ทำการนั่งลงต่อหน้าทุกคนนะครับ และจากนั้นเขาก็เข้าทานนะครับผม นั่นเขานั่งลงทำไมอ่ะ หยุดปากข้าสักที นั่นเขากำลังเข้าทานเหรอ อย่างใคร ข้าขอแนะนำให้เจ้าหยุดความพยายามของเจ้าเสีย อีกเดี๋ยวข้าจะรุมประชาทัณฑ์เจ้าเอง เพื่อประหยัดเวลาของทุกคนดีไหม เจ้าอยู่แค่บ่มเพาะร่างกายขั้นที่สาม ยังไงซะเจ้าก็แพ้แน่นอน ใช่ใช่อย่างใครโปรดพิจารณาความรู้สึกของพวกข้าด้วย หลังจากการต่อสู้ของพวกข้า จะต้องกลับไปฝึกฝนกันอีกนะ
ควาก
เมื่อระฆังดังเก้าครั้ง เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นจากตะวันตก วันใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว เลือกข้าสิพี่หยาง สัญญาว่าจะจบให้เร็วที่สุด หลบไปซะ เลือกข้าสิ ข้าขอแค่หมัดเดียวก็พอจะได้ เพื่อประหยัดเวลาของทุกคนด้วย เลือกข้า เลือกข้า จากนั้นเขาก็แย่งกันใหญ่เลยนะครับ หยางไคเร็วเข้าเลือกทีสิโว้ย แล้วพอหลังจากหยางไคได้ทำการหมุนไม้กวาดเสร็จนะครับ ก็ตกไปที่ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่น้องทุกท่าน วันนี้ข้าได้รับเลือก ดังนั้นอย่าโทษข้าเลย ชิ โชคดีจริงๆเจ้าบ้า ศิษย์ฝึกหัดหยางไค ระดับการบ่มเพาะกายาเรืองอารมณ์ขั้นที่สาม ศิษย์สามัญโจติงจวน ระดับการบ่มเพาะกายาเรืองอารมณ์ขั้นที่ห้า ในหอประยุทธ์เหลืองชิว มีการจัดอันดับแตกต่างกันไปดังนี้ ศิษย์ฝึกหัด ศิษย์สามัญ ศิษย์ชั้นกลาง ศิษย์ชั้นสูง ศิษย์เหล่งกล้า ศิษย์ผู้แก่งกล้าจะถูกเลือกจากศิษย์ชั้นสูง และจะกลายเป็นผู้สืบทอดศิษย์รุ่นต่อไปในเข้าสำนักในฝึกฝนวิชา โจติงจวนคือศิษย์สามัญ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ศิษย์สำนักใดๆ โปรดชี้แนะด้วย ฟุบ มุนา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  หมัดสามัญนี่มันกระบวนท่าทั่วไปเลยนี่หว่า เพิ่มเติมจากยีนายนะครับ เป็นอย่างใครที่รู้จักกันกว้างขวางในหอประยุทธ์เหลืองชิว พวกเขาได้แบกรับตัวตนของศิษย์ที่ต่ำต้อย ยังเป็นศิษย์ที่ไม่เคยได้รับชัยชนะในการประลองตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในหอประลองยุทธเหลืองชิวตึงตอนนี้ ทุกครั้งที่มีการประลองจากศิษย์สาวกอื่นๆ ถึงเขาจะผู้แพ้เสมอมาแต่เขาเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตา จะรับรู้โดยสัญชาตญาณมองว่าตนเองได้ดูดยาการประลองอีกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่มันคือห้าวันที่แล้ว จากกฎการประลองของหอประยุทธ์เหลืองฉิว ซึ่งท้าทายกับเขาได้ประลองขับเข้าได้ ซึ่งคะแนนผลต่างผลต่างของเขาได้เฝ้ารอย ซึ่งแม้เขาชนะอย่างใครได้รับแต้มชัยชนะเพียงเล็กน้อย แต่อย่างไรมันก็มีค่าสำหรับพวกเขา ยิ่งกว่านั้นศิษย์สาวกได้ทำการท้าประลองต่ออย่างใคร ไม่ใช่ศิษย์สาวกที่ดาคามั่นคง แต่คะแนนสะสะสะที่เขาได้รับ แม้ว่าจะเล็กน้อย แต่การกระทำนั้นสำคัญต่อพวกเขาอย่างมาก โอ้โห ลิ้นพันมากเลยครับขอโทษ เอ๊ะ แม่งเอ้ย ข้าติดกับซะแล้ว ช่างแม่งเถอะ หมัดของเขาแรงกว่าข้าก็จริง แต่ร่างกายของเขามันอ่อนแอมาก ข้าจึงล้มเขาได้ง่ายๆ หากระดับของข้าไม่ต่ำกว่าเขา เขาน่าจะเป็นฝ่ายที่นอนอยู่ที่แทน ศิษย์พี่หยางขอบคุณสำหรับชัยชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เคยได้ยินข่าวลือของหยางไคเลยสินะ ฮ่า นั่นเขาคิดว่าชนะหรือ น่าสนใจจริงๆ ข้าไม่ชนะหรือ ข้าใช้แค่หมัดเดียวทำให้เขาล้มลง และข้าก็ไม่ใช่ไม่ชนะหรือ ตามกฎของที่นี่เขาควรยอมแพ้เพราะเขาไม่สามารถสู้ได้อีกต่อไป อีกรอบ เตะคู่ลูกเขาหรือ แต่เขามีแรงทำมันอีกเหรอเนี่ย อีกรอบ อีกรอบ ไม่น่าเชื่อเลยว่าหยางไคจะดื้อด้านขนาดนั้น ไม่ว่าจะการประลองกันไหน จะทุบตีอาบน่วม ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าจะประลองกับคนบ้าเช่นนี้ ขอบคุณผู้แปลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ